เช็คดวงกันตามราศีนะคะ ในคลิปนี้นะคะ มาดูกันว่าดวงของคนราศีไหนนะคะ ในช่วงหลังจากนี้นะคะ มีดวงที่การงานการเรียนเนี่ยกำลังขาขึ้นแบบสุดๆนะคะ แล้วก็แถมให้อีกนิดนึงนะคะ ก็คือมีเรื่องของดวงการเงินเนี่ยที่เตรียมจะพุ่งเข้ามาด้วยนะคะ จะเป็นราศีไหนบ้างจะใช่ราศีของเราหรือเปล่านะคะ เตรียมเข้าไปฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่หมอไอซ์ icediry นะคะ เป็นหมอดูค่ะ และคลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงตามราศีนะคะ ลองมาดูกันว่าจะใช่ราศีของตัวเองหรือเปล่านะคะ ที่ดวงการงานและก็การเรียนนะคะกำลังขาขึ้นอยู่ในช่วงนี้นะคะ คือจะเป็นดวงที่นับจากนี้ไปอีกสองสัปดาห์นะคะ ก็จะมีเรื่องราวดีๆ หรืออะไรเกิดขึ้นให้เตรียมน้อมรับคำทำนายกันไว้เลยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูนะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่หมอไอซ์กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้นะคะ หรืออยากเห็นพี่หมอไอซ์ทำคลิปอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์บอกได้เช่นกันนะคะ และราศีแรกนะคะที่มีดวงจะขาขึ้นในเรื่องของการเรียนการงานในช่วงนี้นะคะ นั่นก็คือคนที่เกิดในราศีพิจิกค่ะ ตามนี้เลยจ้า คือต้องบอกก่อนนะคะว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องที่กังวลเรื่องที่ค่อนข้างเครียดหลายเรื่องเข้ามาสะสมนะคะ แต่หลังจากนี้นะคะเราจะได้รับโอกาสดีๆหรือได้รับความไว้วางใจในเรื่องของหน้าที่การงานที่เราทำนะคะ อาจจะได้ทำอะไรที่แบบว่าเราอยากทำตรงนี้มาตั้งนานแล้ว ในที่สุดผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างเนี่ยเขาก็เห็นโอกาสเปิดทางให้เรานะคะ สามารถได้รับผิดชอบหรือได้รับความมอบหมายให้ทำตรงนี้ แล้วบอกเลยว่าสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้แบบว่า โอกาสเลื่อนตำแหน่งหรือมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของหน้าที่การงานเข้ามา สิ่งนั้นมันอาจจะยากหรืออาจจะรู้สึกท้าทายหรืออะไรต่างๆนะคะ แต่บอกเลยว่าไม่ว่าคนที่เกิดราศีพิจิกจะทำอาชีพอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ค้าขายหรืออะไรก็ตามเนี่ยกำลังจะเจอสิ่งใหม่ที่เข้ามา ซึ่งสิ่งใหม่สิ่งนี้พอเรารับทำปุ๊บนะคะ เตรียมรับความปังหรือขาขึ้นหลังจากนี้ได้เลยค่ะ เช่นเดียวกับน้องๆหนูๆที่กำลังเรียนอยู่ที่อยู่ในราศีพิจิกนะคะ คือต้องบอกว่าดวงของเรื่องการเรียนเนี่ยจากก่อนหน้านี้มันเครียดมันปวดหัวมันกังวลหลายเรื่องไปซะหมดนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าความกังวลต่างๆที่เจอเนี่ยกำลังจะค่อยๆหายไป โดยเฉพาะเรื่องสอบหรือเรื่องเรียนเนี่ยที่เราแบบว่าเครียดมากๆเลยว่าจะวิชาหรืออะไรต่างๆจะเอายังไงกับชีวิตดีนะคะ หลังจากนี้ค่ะ คะแนนหรือผลลัพธ์ที่ออกมาเฮ้ยมันแบบทำให้เรายิ้มออก คะแนนอาจจะพุ่งกระฉูดเลยก็ได้นะคะ คือแบบมันเกินคาดสิ่งที่เราคาดหวังอะซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบว่า อือหือ ยิ้มออกแก้มปริสามารถแบบว่าบอกคนรอบข้างได้เลยว่าเฮ้ยเนี่ย เราสามารถทำได้แล้วพิสูจน์ให้คนรอบข้างเห็น และอาจจะได้รับอะไรดีๆ รับกลับมาด้วยนะคะ และมาต่อกันที่ดวงของชาวราศีนี้นะคะ ก่อนที่จะบอกราศีอยากจะบอกก่อนว่า สิ่งนี้กำลังจะเป็นข่าวดีที่แบบว่าเตรียมน้อมรับคำทำนายไว้เลยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ ก็คือในเรื่องของการเรียนแล้วก็การงานนะคะ คือต้องบอกว่าสิ่งที่รอคอยสิ่งที่หวังอยากให้มันสมหวังสำเร็จสมปรารถนาสักทีเนี่ยไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่นะคะ บอกเลยว่าเตรียมค่ะเตรียมจะมาในเร็วๆนี้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานเนี่ยจะมีข่าวดีที่เต็มไปด้วยความมั่นคงในชีวิตเกิดขึ้นทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราจะขยับทิศทางหรืออาชีพหรือการทำมาหากินไม่ว่าจะค้าขายหรือการทำงานประจำหรือธุรกิจหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันเริ่มมีความมั่นคงหรือมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ ในการวางแผนชีวิตว่าจะเอายังไงต่อนะคะ อย่างเช่นบางคนนะคะจะแถมพ่วงในเรื่องของดวงการเงินเข้ามาด้วยตรงที่ว่าสมมุติว่าถ้าไปกู้อะไรต่างๆนะคะ ก็มีดวงที่แบบว่าจะได้รับข่าวดีอนุมัติเพื่อนำสิ่งนี้ที่อนุมัติไปต่อยอดสร้างความมั่นคงหรืออะไรต่างๆในชีวิตเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของดวงการเรียนนะคะ บอกเลยว่าน้องๆที่เกิดในชาวราศีสิงห์เนี่ยมีเกณฑ์ที่แบบว่าในช่วงนี้มันอาจจะมีเรื่องยากเรื่องความท้าทายหรือเกิดความไม่เข้าใจเกิดขึ้น หรืออาจจะมีผิดใจกับเพื่อนในที่เรียนแบบว่ามีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น ปัญหาต่างๆที่เจอนะคะ มันจะได้รับการบรรเทาหรือคลี่คลายลงนะคะ เราจะได้ปรับความเข้าใจกับเพื่อนนะคะ แล้วก็กำลังช่วยแบบส่งเสริมหรือพากันติวหรือไปในทิศทางที่แบบว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นข่าวดีเกิดขึ้นในเรื่องของการเรียนครูบาอาจารย์ก็เอ็นดูเราผู้ปกครองก็รู้สึกแบบว่าเห็นดีเห็นงามอยากจะให้เราทำอะไรก็สนับสนุนแบบว่าตัวเราอยากจะทำอะไรท่านก็คอยสนับสนุนให้เราจะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับน้องๆหนูๆที่เกิดในชาวราศีสิงห์จ้า และชาวราศีนี้นะคะบอกเลยว่าในดวงการเรียนและการงานนะคะกำลังจะเจอความยากเจออะไรที่มันท้าทายเจออะไรที่แบบว่าเฮ้ยมันจะทำได้หรอหรือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะนั่นก็คือชาวราศีกุมค่ะคือจะได้เจอความเหนื่อยความหนักความยากความกดดันหรือโปรเจกต์ต่างๆที่ไม่คุ้นเคยเข้ามาในชีวิตช่วงนี้นะคะแต่ต้องบอกเลยว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามาเนี่ยกำลังจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นอาจจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับการชักชวนให้เปลี่ยนงานหรือแบบว่าต่อยอดอาชีพที่เราทำอยู่นะคะรวมถึงในเรื่องของการเรียนนะคะอาจจะมีแบบว่าการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรต่างๆเกิดขึ้นที่บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ต้องกังวลกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มากเกินไปนะคะเพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีจะมีข่าวดีนะคะจะได้เพื่อนดี คนรอบข้างที่ดีได้ไปเจอสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะทำให้แบบว่ารู้สึกสบายใจนะต้องบอกอย่างนี้นะคะเราอาจจะได้คือต้องบอกว่าคนที่เกิดราศีกุมนะตอนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งเข้ามาในชีวิตแต่มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีแล้วเขาแบบว่าอาจจะให้เราไปพูด present ขายงานหรืออะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนอย่าปฏิเสธโอกาสตรงนี้นะคะแต่ให้รับไว้แล้วก็พิสูจน์ความสามารถของตัวเองซึ่งบอกเลยว่าเราอะทำได้แต่เรากลัวเกินไปนั่นแหละลุยเต็มที่และเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นแบบที่มันน่าอัศจรรย์ใจมากๆเลยค่ะสำหรับชาวราศีกุมค่ะ และมาต่อกันที่ดวงที่มีขาขึ้นในช่วงนี้นะคะนั่นก็คือชาวราศีธนูค่ะที่โดดเด่นในเรื่องของดวงงานและดวงเรียนนะคะดวงงานต้องบอกก่อนว่าไม่ว่าจะค้าขายออนไลน์หรือทำธุรกิจหรือทำงานประจำอยู่นะคะมีดวงที่สิ่งต่างๆที่มันเคยซบเซาหรือเงียบเหงามาสักพักแล้วกำลังจะแบบกลับมาดังเป็นพลุแตกหรือมียอดขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะคะหรือได้รับสิ่งใหม่ๆตั้งก็ตามนะคะที่มันนำความความข่าวดีเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันต้องไปต่อและอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะไม่หยุดนิ่งต้องบอกงี้ทำให้เราแบบปิ๊งไอเดียต่อยอดนู่นนี่นี่นั่นหรือถ้าใครแบบว่าทำงานอยู่แล้วอยากจะหางานเปลี่ยนงานหรืออะไรก็ตามค่ะเป็นจังหวะที่เหมาะที่เปลี่ยนและจะได้งานที่ปังงานที่ใช่นะคะหรือหางานอยู่ก็จะได้งานที่ปังงานที่ใช่สักทีนะจากที่แบบปาดเหงื่อมานานหลายเหงื่อหลายหยดเหลือเกินนะคะและในดวงของเรื่องการเรียนของคนที่เกิดในราศีธนูเช่นเดียวกันเลยการบ้านที่เยอะรายงานที่เยอะโปรเจกต์ที่เต็มไปหมดนะคะจะได้รับการสะสางคลี่คลายอาจจะได้ผลลัพธ์หรือคะแนนแบบหรือได้ยินอะไรดีๆทำให้เราชื่นใจนะคะและก็เป็นช่วงเวลาที่แบบว่าเรารู้สึกสบายตัวโล่งใจที่ได้เคลียร์ทุกอย่างที่มันสะสางค้างคาไปออกไปหมดสักทีต้องบอกงี้นะคะและแถมอีกหนึ่งเรื่องเนี่ยที่บอกตอนต้นคลิปว่ามันจะมีเรื่องของดวงการเงินเข้ามาซึ่งดวงการเงินเนี่ยที่จะเตรียมปังนะคะนั่นก็คือของชาวราศีธนู บอกเลยว่าในช่วงหลังจากนี้นะคะจะเป็นช่วงที่แบบว่าจะมีเงินมาเปย์ตัวเองหรือให้รางวัลกับตัวเองได้สักทีจากที่แบบว่าใช้เดือนชนเดือนจะพอใช้ไหมหรืออะไรแบบนี้หลังจากนี้แต่ก็ต้องเก็บให้อยู่ด้วยนะไม่ใช่แบบว่าโอ๊ยเปย์ตัวเองเหรอคะดวงออกมาเปย์ตัวเองใช้เต็มที่ไม่ได้จ้ะก็ต้องมีสติในการเก็บเงินด้วยอะไรแบบนี้นะคะและหลังจากนี้นะคะก็จะเต็มไปด้วยความโชคดีของชาวราศีธนูค่ะเตรียมน้อมรับคำทำนายได้เลยจ้า และนี่ก็คือภาพรวมความปังของคนทั้งสี่ราศีนะคะเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกพี่หมอไอซ์กันได้นะคะอยากเห็นพี่หมอไอซ์ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกได้เช่นกันนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย